สวัสดีค่ะ เสื้อตกปลาภูสปอร์ตนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับงานรีวิวงานเสื้อนะคะ จริงๆ นอกจากงานเสื้อตกปลาแล้วนะคะ เรารับผลิตทั้งเสื้อทีม เสื้อกีฬา เสื้อทุกแบบเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นงานของเสื้อตกปลานะคะ สีที่เห็นตอนนี้นะคะ สีสวยมาก ลายสวยมาก และก็ลายทั้งตัวเลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อนะคะ ลายหมดเลย แล้วก็สีนะคะ เป็นสีพิเศษจริงๆ เรียกว่าน่าจะเป็นสีชมพูอมม่วง ม่วง จริงๆก็คือโทนม่วงนะคะ สีจริงคือสีม่วง แต่ก็ไม่ได้แบบม่วงจ๋ามาก ก็คือม่วงเหมือนแบบม่วงยังมีชมพูอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่สีสวยมากนะคะ แล้วก็ลายสวยมาก รวมไปถึงกราฟิกที่ตัวเสื้อนะคะ คมชัดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ ด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ สีงานจริงนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือชมพูอมม่วง สีม่วงนั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ลูกค้ามองแล้วกันนะคะ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเขาจะออกไปชมพูมากกว่าหรือเปล่า แต่ถ้ามองจริงๆก็คือสีม่วงนั่นเองนะคะ เริ่มจากคอเสื้อนะคะ เล่นขอบนะคะ เป็นคอเสื้อขอบสีดำนะคะ เป็นโทนเดียวกับสีซิปเลย ซิปสามารถรูดได้นะคะ ขึ้นลงได้เลยคอถ้าเรารูดเต็มอะค่ะก็จะเป็นคอตั้งปกตินะคะ แต่ถ้ารูดลงมานิดนึงก็จะเป็นคอปกได้นะคะ เหมือนตัวขวามือ ก็จะเหมือนเป็นเสื้อคอปกได้ เสื้อโปโล เสื้อคอปกนั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีลายเสื้อที่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็น ลายแปดเหลี่ยมนะคะ ชัดมากทั้งตัวนะคะ ก็จะเหมือนเป็นคล้ายๆตะแกรงแปดเหลี่ยมเป็นมิติของเสื้อนะคะ ลายสวยมากนะคะ แล้วก็โดดเด่นนะคะ ก็คือจะเป็นภาพเหมือนภาพอาแปะ เหมือนภาพอาแปะกำลังตกปลาอะไรแบบนี้ค่ะ กราฟิกงานจริงนะคะ คมมาก คมชัดมากนะคะ ที่เป็นภาพขาวดำตรงนี้นะคะ งานจริงคมชัดมากนะคะ สวยมาก ก็เท่ไปอีกแบบนึงเลยค่ะ เพราะว่างานเสื้อนะคะ เป็นโทนสีม่วงใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดลวดลายภาพกราฟิกนะคะ เป็นสีขาวดำก็เท่ไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อเขาก็จะมีการเล่นโทนสีเป็นขาวแล้วก็ดำด้วยเช่นกันนะคะ โลโก้นะคะ ตรงตำแหน่งที่หน้าอกนะคะ ก็จะเขียนเป็นว่าพ.ศ. 2564 โอเค ก็เป็นเสื้อสำหรับปีนี้เลย 2564 แล้วก็ปีหน้า 2565 ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ <laughs> ฝากร้านสนามศุภ ฝากร้านเสื้อตกปลาภูสปอร์ตด้วยนะคะ ไว้เจอกันทุกๆปีค่ะ 2564 6566 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ออกแบบใหม่ลายเสื้อใหม่ๆได้ทุกปีเช่นกันนะคะ ด้านข้างลำตัวนะคะ จะมีการเล่นเว้าของตัวเสื้อนะคะเนี่ยค่ะ มีการเล่นเว้าแล้วก็เล่นลายเสื้อเพิ่มเติมเข้ามา ก็จะทำให้งานเสื้อนะคะ ดูมีมิติแล้วก็ตอนที่ใส่นะคะ หุ่นจะดีมากขึ้นนะคะ ใส่แบบนี้แล้วหุ่นจะดีนะคะ ด้านแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อ สามารถออกแบบใส่ข้อความได้นะคะ อย่างของทีมนะคะโอ้เรายังไม่ได้บอกเลยว่าชื่อทีมอะไรนะคะ ตรงแขนเสื้อนะคะ ใส่คำว่าห้วยข้าวกำกำกำกออำกำไม่เอกกำห้วยข้าวก่ำนั่นเองนะคะห้วยข้าวก่ำน่าจะเป็นชื่อทีมหรือเปล่าชื่อตำบลชื่ออำเภออะไรอย่างนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะนี่ให้ดูด้านหน้าตรงๆนะคะทีมงาน เสื้อสวยนะคะเสื้อสวยไว้ใส่ออกทริปตกปลาล่าเหยื่อแล้วนะคะยังไงฝากเก็บภาพรวมทีมมาฝากด้วยนะคะสวยมากนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะม่วงขาวค่ะเรียกว่าม่วงขาวด้านหลังตัวเสื้อมาดูกันต่อค่ะน่าจะเป็นชื่อทีมของทีมพี่ๆเขานะคะ ชื่อทีมก็คือ หม่อมถนัดตกนั่นเองค่ะวันนี้นะคะชื่อทีมชื่อเขาเรียกว่าชื่อทีมชื่อคำคมชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ทีมเสื้อตกปลาเขาจะชอบมีชื่อเด็ดๆเป็นคำคมเด็ดๆกันเช่นเดียวกับทีมหม่อมถนัดตกนะคะก็เทพไปอีกแบบนึงเทพไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีคำนะคะเขียนว่าปลากินเป็นเรื่องแปลกปลาไม่แดกเป็นเรื่องปกติ แปลว่าทีมนี้ตกเก่งจริงๆนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะก็งานเสื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็สวยมากเลยไว้ วันนี้ส่งคลิปให้นะคะพี่ๆแล้วก็ พอได้เสื้อแล้วใส่รวมทีมแล้วยังไงก็ฝากเก็บภาพมาฝากบ้างนะคะอาจจะยังรวมทีมกันไม่ค่อยได้อาจจะเหมือนแบบติดโควิดกันนิดนึงก็ไม่เป็นไรใส่ใครแต่ละทีมได้ใส่แล้วก็มาแบ่งปันภาพกันได้ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับไอเดียงานเสื้อสีม่วงนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ